สวัสดีครับ เป็นวันใหม่ละ คนที่ลุ้นหวยลาวก็ ผมจัดให้สองตัวล่างก่อนนะครับ พรุ่งนี้เช้าผมถึงจะคำนวณให้อีกทีหนึ่ง ก็อันนี้สองตัวล่างผมให้วิ่งสามนะครับ ผมทำคำนวณเลขเป็นเป็นเลขหลักครับ เป็นเลขบังคับหลักเลยวันนี้ ก็มีความมั่นใจว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย กดติดตามให้ผมนะครับ ผมต้องการผู้ติดตามอีกไม่กี่คนครับ แต่เมื่อวานนี้ก็หวยฮานอยพิปกติผมให้ หนึ่งเจ็ดนะครับ ผลก็ออกงี้ครับ เจ็ดเก้าสี่แปด บนพลาดไปข้างล่างเจ็ดศูนย์ผมดึงเจ็ดศูนย์และเจ็ดห้ามาให้เห็นเห็นเลยครับ ใครซื้อก็ตรงๆ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ